สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะโอ้ยั่วยั่วสวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้วยน้ำเที่ยงนะคะ เรามาหาคุณแม่นะคะ เรามาหาคุณแม่นะคะ เรามาอุดหนุนคุณแม่นะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่ปราณีนะคะนะคะ แม่เป่งแห่งห้วยน้ำเที่ยงนะคะ มิสการมิสแกรนด์จำปาดงว่าแน่แล้ว ตัวแม่ของห้วยน้ำเที่ยงแน่กว่าค่ะนะคะ รุ่นเบิกบ้านเดี๋ยวจะพาไปพบกับคุณแม่เลยนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไสแม่สวัสดีจ้า
จ้าเดี๋ยวแม่หาเข่าก่อนพ่อเข่าก่อน
แม่หาข้าวให้ลูกนะจ้าซื้อตับแล้วแม่จะเอาข้าวให้ปั้นหนึ่งนะจ๊ะเนาะเราก็จะกินอุด
ได้ขายที่ข้าวหน่อยยายทิม
อุดหนุนคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คือบ้านคุณแม่นะคะ คุณแม่ขายปิ้งไก่ปิ้งตับตอนเช้าเช้าบ่ทันได้เอาดอกอย่าฟ้าวปานนั้น มานางมาเล่นพี่สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ อันนี้เพิ่นก็สิย่างโครงไก่เวลาเฮียนใดมีลูกมีเต้าหลายเพิ่นก็มาซื้อ น้องเคซี่เช้านี้ก็คงจะกินข้าวกับตับก็อิ่มแล้วนะคะสองไม้นะคะมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าแม่เลาสิไปเล่นนำเราเด้มื้อนี้สิพาคุณแม่ไปเล่นเด้มื้อนี้เลิศๆเด้อจ้ามื้อนี้เพิ่นเลาย่างไปหาข้าวให้เลาก็ดีดีนะจ๊ะดีมากๆเลยนะคะ หาข้าวให้ตับยี่สิบข้าวสิบบาทสามสิบบาท เดี๋ยวคันเคซี่กลับบ้านจั่งสิเอาหม้อหุงข้าวมานำเด้อจ้านะคะอ่ะฟ้อนฟ้อน
โอ้เออบอกให้ขึ้นมาอันเมื่อวานให้ขึ้นมาฟ้อนอันอันเริ่มเชิญขวัญเขาละเศร้าซ้ำฟ้อนบ่ได้ผู้เฒ่า
บ่
อืมผู้เฒ่าเฮ็ดบ่ได้วันที่ยี่สิบเจ็ดเขาจะฟ้อนน่ะ จะให้หนูขึ้นมาถ่ายประเพณีอะไรนะแบบอีสานอีสาน
จ้า
ให้หนูขึ้นมาถ่ายถ้าหนูไม่มีคน
มา มาแม่มาเอาตับมาเอาเข่ามาหิวเข่าแล้ว สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
จ้านี่
นี่นะคะ คุณแม่เล่าย่างไก่นะคะ ย่างยังมาเสาขายอย่างแน่แม่เอ้ย
ตอนจ้า แหนมเอาไว้พูดแล้ว
แหนมหยัง
เนี่ยแหนมแหนมหนูนั่นแหละแหนมย่าง
ย่างสุกติ
สุกแล้วแล้วยุก
อ๋อมันมีหยังอยู่สิอยู่ในนี่
โอ้ยตู้น่ะนะนี่
โอ้ยว่ามันบ่มีหยัง
มีแมงวันเนาะย่านแมงวันแม่ก็สะอาดเนาะ <laughs> ต้องเน้นค่ะกลัวแมลงวันจะจับ
น้องเคซี่ได้ตับนะคะ ได้ตับหนึ่งไม้นะคะ เอฟ ซี นะคะน้องเคซี่ได้ตับแม่เราบอกตับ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  ค่ะ
กินข้าวสักประเดี๋ยวเอาน้ำให้
น่ามีอยู่ในรถ
อ๋อมีอยู่เร็วไป
ได้ยินข่าวว่าจะออกไปน้ำจิมื้อนี้
เดี๋ยวเพิ่งอีนั่นถ้าได้ลูกอยู่
เออ
เดี๋ยวจะออกไป
ก็พร้อมพุ่นละอืมคือนัวดีแท้
<laughs>
อืมกระเทยเฮ็ดนัวดีแห้ง
แต่ละ
อืม
เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมือง
อืม
เฮ็ดอีหยังกะสร้าง
ก็ย้อนคนติดใจเนาะจ้าเนาะ
ไผเบิดเลยมันน่ะเนาะ
มันไม่นางคือ
แต่เสียดาย เสียดายมัน
นางจะอยากให้หยัง
เอาเช็คแล้ว ขายกันโลละสองบาท
จะมาเห็นความเปลี่ยนแปลง
เออ
ตอนเตรียมตัวไปย่างใกล้ที่สุดเลย
เออให้มันขึ้นมาสักก่อน
อืม
สิบ่ได้หุบเฮือนหุบซ่านไปอยู่พุ่นสัก
แม่น
โอ้ย
ว่าให้งานมาแบบนี้
แล้วอะไรเนี่ยมาเบิดแต่เลิศเลิศก็นั่นมันบ่ล่ะ
อืมอืม อันไปได้บ่ล่ะแม่
ใส่ไปได้
อืม
รถผัวย่าไปเบิ่งบอกว่า ว่าเห็นนั่นเห็นพลังน้อยว่าตัวคุณเป็นผู้หญิงผู้หญิงน่ะ
อืม
นี่แหละพ่อเรานะพ่อมัน
ถ้าขอกินเป็นค่ะ
ขับรถ ฮะ
ถ้าขอกินเป็นข้างนอน อืมพี่น้องร้าน
โอ้
เพื่อมักนี่ ไผมักนี่
หัวจักมันเป็นอีหยัง
แซ่บ ฉันสิมาซื้อซุมื้อ อร่อย อุดหนุนแม่ด้วย บ่ได้เอาเสี่ยวบอกมานำบ่ลืม
เออบ่เอาพูดออกมาเลยอยู่นี่บ่ได้ขายอยู่พุ่นขายอยู่เพื่อนน้องสาวขายอยู่เจียวบอก
เจ้าบองเจ้าบองบอกมาแตาบ้าน เจ้าอยู่ออก
เบ ย
งามเจ้าจะออกไปกับไผมื้อนี้
เลิศ เออฮะ
เจ้าจะออกไปกับไผ
ปิวเพิ่นยังบ่นั่นยังบ่รู้นัดกันว่าสามโมงว่าซั่น
อืม เออสวยเนี่ยเขาได้
นั่นล่ะ
สามโมงสี่โมง
อืมนั่นล่ะ
น้ำฝนตกมันมันไหลลงใส่นี่
มันก็มันก็ไหลลง เขาก็โอ๊ยบ่ฝนตกเขาก็อันนั้น ว่าสิเอาอันนั้นมามัดใส่อีกอยู่เขาจะเอาเข้าไปมันกว้างแต่มันก็กว้างอยู่หม้องใดก็ได้แต่ว่าบ่อยากเอาเข้าไป
อืม
กว้าง
เออเนี่ย
แย่น่ะก็เมื่อเอาของบ่มื้อนี้
ใช่
แย่ที่มาเซาบ้าน
อืม
แม่อยู่
เพิ่นให้อยู่จักคน
อยู่ผู้เดียวตัวห้องนั่นเราก็อยู่ผู้เดียวตัว
แม่น
อยู่นี่มันได้หลาย
อ๋อ เพิ่นให้อยู่แต่ห้องบ่ให้เข้าไปในเรือน
เอากับบ่ธรรมดานี่ล่ะอยากไปไสก็ไปตัวก็อยู่นำกัน
บ่แม่นในเรือนนั้นมีจักห้อง
เฮือนเราน่ะบ่มีหลายห้องแต่ว่าห้องเก็บของเรา
อืมเลาอยู่ห้องของ
อืมบ่เราน่ะอยู่ห้องนั้นเขาเฮ็ดไว้ ให้หลานเขาบัดหลานเขาลงไปอยู่
อืม
เขาแล้วเขาเขาลอันนี้ให้ให้คนเช่าป้อนมันอีกแล้ว หลังนี่นี่หลายห้องหลังนี่นี่
ทางใด
แต่เป็นนี่แหละ
นี่
เออ
เอาคือบ่บอกเพิ่นมา
มาไปเบิ่งแล้วลูกน้องเพิ่นผู้ชายนั่นว่าบ่ให้อยู่อยู่นี่น่ะมันบ่นั่น
อืม
เพิ่นให้ไปอยู่น้ำแย่นั่นจังมีหมู่แล้วไป
แม่น
อืม ต้องหาผู้ชายมาอยู่นี่
บ่ มันสิมียูทูบเบอร์หาห้องอยู่อืม
แล้วจะให้เขามาเบิ่ง
อืม
แต่ทางนี้น่ะใส่ทานแม่ทานแม่สามสิบตัว <laughs> เต็มอันยังว่านอนบ่ได้ดอกทางนี้มันนั่นทางนั้นมันเป็นห้องอยู่
อืม
ตื่นมาก็ออกมาเลยบ่
อร่อยค่ะ
ลูกสาวสองโอ้ลูกสาวหรือลูกชาย
อีกไม้หนึ่งค่ะ
บ่ได้เอามานำบ่ บ่ได้เอามานำบ่
บ่
เฮ็ดจังไดไว้ผูกไว้
บ่บ่ได้ผูก
ปาไว้เลย
โอ๊ยแปดนาทีแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้ะ